เราไม่อยากผ่านแอปอยากถ่ายรูปลงได้เลย ไม่ต้องมานั่งคอยบีบตลอดเวลา ตลอดเวลา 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 สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมนะคะ ยานิสาปริชัดกุล อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ วันนี้นะคะอ้อมก็จะมาทุบโหนกตัดกราม หน้าเราเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าเวลาถ่ายรูปต้องมาเก็บตรงโหนกแก้มนิดนึง คือเราไม่อยากผ่านแอปแล้วเราอยากถ่ายรูปลงได้เลย ไม่ต้องมานั่งคอยบีบตลอดเวลาค่ะ คุณหมอก็ตอบตรง ตอบจริงๆ แบบไม่มีกักเลยนะคะ ว่าเราควรทำตรงไหน ไม่ควรทำตรงไหน เรามีปัญหาตรงไหนนะคะ อ้อมก็งดอาหารมาแล้ว แปด ชั่วโมง ได้ทำอีกทีตอน ห้าโมงเย็น พร้อมมากค่ะ ตื่นเต้นมากเลย รู้เลยว่าตื่นขึ้นมาต้องสวยแน่นอน ด้วยมาตรฐานของโรงพยาบาลก็จะมีวิสัญญีแพทย์นะคะ ดูเรื่องการที่เราดมยาอย่างใกล้ชิด ไม่ต้องกลัวเราตื่นมากลางคันเลยนะคะ ชักอยากจะเห็นแล้วสิว่าเสร็จมาจะสวยแค่ไหน
โห ทั้งใหญ่ทั้งยาว นี่เราเป็นคนบ้ากามตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย ตั้งแต่วันที่สี่ค่ะ จนถึงวันนี้นะคะ เป็นวันที่เจ็ดก็รู้สึกเบาลงเรื่อยๆค่ะ ไม่รู้สึกว่าปวดอะไรแล้ว อีกอย่างหนึ่งคุณหมอมือเบาอะค่ะ ไม่มีแผลช้ำ ไม่รู้สึกเจ็บอะไรมาก ใช้ชีวิตปกติได้เลย ถ้าเป็นเคสอื่นเนี่ยก็จะมีรอยช้ำรอยเขียวนะคะ แต่ว่านี่คือแทบไม่มีเลย พอค่ะ พูดมากเจ็บปาก ขอไปพักผ่อนก่อนดีกว่านะคะ